สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรามานำเสนอในหัวข้อเรื่องทำไมพริกถึงเผ็ด ในปัจจุบันพริกมีหลากหลายชนิด และให้ความเผ็ดที่แตกต่างกันออกไป จากการศึกษาข้อมูลจากผู้รู้ อินเทอร์เน็ต และหนังสือทำให้เราทราบความเผ็ดที่แท้จริงของพริก คนส่วนใหญ่มักคิดว่าความเผ็ดที่แท้จริงของพริกอยู่ในเมล็ดพริก แต่ความเชื่อนั้นคือผิดค่ะ ความจริงแล้วความเผ็ดของพริกมาจากรกพริก ซึ่งในรกพริกมีสารที่ให้ความเผ็ดเรียกว่าแคปไซซินค่ะ
หลังจากที่เราทราบความเผ็ดของพริกแล้ว กลุ่มของเราได้ทำแบบทดสอบความเผ็ดของพริกโดยการชิม มีกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด 20 คน ซึ่งพริกที่ใช้ในการทดสอบนี้คือ พริกขี้หนูสวน พริกชี้ฟ้า พริกหยวก พริกจินดา และพริกหวาน โดยกลุ่มตัวอย่างได้ลงความเห็นว่า พริกที่เผ็ดที่สุดคือพริกขี้หนูสวน และพริกที่เผ็ดน้อยที่สุดคือพริกหวาน
จากผลการสำรวจของกลุ่มตัวอย่างข้างต้น เราจึงได้นำพริกที่มีความเผ็ดน้อยที่สุด โดยการนำเอารกพริกออกและนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ซึ่งก็คือยำพริกหวานนั่นเอง
ช่วงความรู้เพิ่มเติมนะคะ แคปไซซินถึงจะเป็นสารที่ให้ความเผ็ด แต่ก็มีประโยชน์มากมายหลายอย่าง เช่น ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ชะลอวัย และทำให้อารมณ์ดี โดยร่างกายจะหลั่งสารที่สร้างความสุขค่ะ